นี่คือซีรีส์ที่พวกเรานับวันรอทีเดียวครับสำหรับอย่ากลับบ้านทาง Netflix สั้นๆง่ายๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับอยากดูซีรีส์ผีครับอะไรที่เป็นผีตอนนี้เนี่ยชอบหมดมันจะมีอะไรที่ฟินไปกว่าวันหยุดสบายๆเปิดแอร์เย็นฉ่ำดูซีรีส์ผีสุดระทึกใจไปพร้อมๆกับการนอนกอดแฟนใต้ผ้าห่มอุ่นๆอีกแหละครับแต่ก็นั่นแหละครับอยากดูซีรีส์ผีสั้นๆง่ายๆเลยแถมเรื่องนี้เนี่ยแสดงโดยคุณนุ่นวรนุชนางเอกเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวในใจดวงใจโตมากับละครที่เธอเล่นนี่แหละครับเอาจริงๆตั้งแต่เริ่มจำความได้เนี่ยก็เห็นหน้าของคุณนุ่นวรนุชผ่านจอแล้วแหละครับถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องเฉิมครับตำนานหนังดราม่าไทยอีกหนึ่งเรื่องสำหรับหลายคนที่น่าจดจำที่สุดช่วงหลังๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูทีวีเลยก็เลยไม่ได้ติดตามผลงานของเขาสักเท่าไหร่ มาเห็นอีกทีก็เรื่องนี้แล้วแหละครับตื่นเต้นมากมาครับพูดถึงซีรีส์เลยดีกว่าจะน่ากลัวลึกลับแค่ไหนวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับกับซีรีส์ Netflix อย่ากลับบ้านรีวิว by mheemovie แล้วก็จะมีการคุยกันหลังดูด้วยถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่อยากฟังรีวิวก็ไป part นั้นได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณ ZenMarket ก่อนครับแต่ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาครับวันนี้หมีมูฟวี่มีข่าวดีๆมาประชาสัมพันธ์ครับสำหรับ ZenMarket บริการสั่งของครบวงจรจากญี่ปุ่นที่วันนี้มาพร้อมกับ ZenMarket Loyalty ครับโปรแกรมสมนาคุณลูกค้าที่ใช้บริการมาอย่างยาวนานยิ่งช็อปยิ่งได้ด้วยการให้วงเงินช็อปสำหรับสมาชิกที่มียอดส่งพัสดุเริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 เยนภายใน 4 เดือนเท่านั้นครับเพียงแค่นี้ก็จะได้เป็นสมาชิกเลเวล 1 รับวงเงินเครดิตไปเลย 5,000 เยนฟรีๆช็อปก่อนจ่ายทีหลังระดับสมาชิกเนี่ยมีถึง 6 ขั้นด้วยกันนะครับระดับสุดท้ายเนี่ยได้วงเงินมากถึง 500,000 เยนพร้อมกับเงินคืนในรูปแบบของเซนพอยต์เอาไว้ลดค่าส่งระหว่างประเทศได้อีกด้วยทั้งหมดนี้คือของสมนาคุณที่เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นปกติครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยระบบอัตโนมัติจะจัดระดับสมาชิกให้เราเองจากยอดรวม4เดือนที่ผ่านมาครับยิ่งช็อปยิ่งคุ้มยิ่งช็อปยิ่งได้สมกับเป็นแคมเปญสมนาคุณที่ทาง ZenMarket ว่าไว้จริงๆครับผมเนี่ยเคยพูดถึงกันมาหลายครั้งแล้วแหละว่านี่คือบริการสั่งของจากญี่ปุ่นที่สะดวกและก็คุ้มค่าที่สุดการันตีด้วยผู้ใช้งานกว่า2ล้านรายทั่วโลกเลยนะครับจะสายอนิเมะเกมหรือว่าจะประมูลไอเทมสุด rare จากญี่ปุ่นก็ง่ายและก็คุ้มกว่าที่ ZenMarket ครับและก็ขอฝากแคมเปญการสมนาคุณสมาชิกครั้งใหญ่นี้ด้วยแล้วเจอกันที่ ZenMarket ครับ เรื่องราวจะเริ่มต้นที่วาลีและมินตราสองแม่ลูกที่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งในครอบครัวเกิดการลงไม้ลงมือขึ้นและในที่สุดวาลีก็ตัดสินใจที่จะหอบลูกสาวหนีออกไปเป้าหมายอยู่ที่จารึกอนันต์ชื่อบ้านหลังเก่าที่พังงาที่วาลีเคยอาศัยอยู่กับแม่สมัยเด็กแต่ว่าบ้านที่ควรจะเป็นที่พักใจอันแสนอบอุ่นและปลอดภัยกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเมื่อทั้งสองแม่ลูกกลับเห็นปรากฏการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้วาลีพบเด็กปริศนาใส่หน้ากากที่คล้ายกับลูกของเธอเปียบเดินไปเดินมาภายในบ้าน ฝั่งตัวมินตราก็พบกับเงาประหลาดแสนน่าสยดสยองจนทำเอาผวา บ้านที่ควรจะอบอุ่นให้ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ว่ามันไม่มีทางให้ไปต่ออีกแล้วสำหรับสองแม่ลูก จนในที่สุดคืนหนึ่งก็เกิดเรื่อง ดวงไฟทั้งบ้านเกิดขัดข้อง ข้าวของลอยขึ้นบนอากาศอย่างเหนือธรรมชาติ มินตราก็ได้หายตัวไป ผู้เป็นแม่นั้นข่มความตระหนกเอาไว้ เป้าหมายคือการตามหาตัวลูกสาวกลับมาให้ได้ เรื่องไปถึงตำรวจโดยมีฟ้าสารวัตรสาวที่กำลังตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอดเป็นผู้เข้ามาดูแลคดี แต่ผลลัพธ์นั้นกลับทำให้ตำรวจนั้นประหลาดใจ เมื่อเด็กที่หายไปแทบจะไม่เหลือร่องรอยอะไรเอาไว้เลย ไม่มีใครพบเห็นหรือแน่ใจว่ามินตรามีตัวตนด้วยซ้ำ แม้แต่ลุงนาทีชายแก่ที่คอยดูแลบ้านจารึกอนันต์ด้วยก็ตามคำถามเริ่มย้อนกลับไปที่ตัววาลี มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มินตรามีอยู่จริงไหม ภาพแปลกๆที่เธอเห็นภายในบ้านคืออะไรกันแน่ ทั้งหมดติดตามหาคำตอบได้ใน Don't Come Home อย่ากลับบ้านครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ารีวิวนี้เนี่ยน่าจะมีการสปอยเนื้อหาบางจุดของซีรีส์คือไม่ถึงกับเล่าเป็นฉากๆนะครับ แต่พูดถึงจุดหักเหสำคัญของซีรีส์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะพยายามเลี่ยงตรงนี้มาตลอด แต่คราวนี้เนี่ยสำหรับเรื่องนี้นะมันไม่ได้จริงๆครับ มาเริ่มกันที่ความรู้สึกหลังจากดูอย่ากลับบ้านกันก่อน ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ มันไม่เหมือนกับที่คาดเอาไว้เท่าไหร่ ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นซีรีส์ horror แบบเต็มตัว เล่าเรื่องผีๆ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับ มันมีความไซไฟเข้ามาเติมด้วย เอาจริงๆอย่ากลับบ้านเนี่ยเป็นซีรีส์ที่เหมือนเอาซีรีส์ฝรั่ง 2 เรื่องมารวมกัน ฝั่ง horror ก็ดูคล้ายกับ title Haunting ของไมค์ฟานาแกน เน้นฉากและความสยองขวัญที่เกิดขึ้นภายในบ้านทรงเก่าๆ การเล่นกับส่วนประกอบต่างๆ ทางเดินหน้าต่างของบ้าน ให้อารมณ์นั้นเลยจริงๆครับ ส่วนอีก part หนึ่งของหนังไซไฟหยิบยกมาจากโคตรสุดยอดซีรีส์อีกเรื่อง ไม่อยากบอกชื่อเลยจริงๆ อยากให้เซอร์ไพรส์ด้วยตัวเอง แต่ไหนๆซีรีส์มันก็ฉายมาสักพักแล้วนะครับ บอกเลยก็แล้วกัน ซีรีส์เรื่องนั้นมีชื่อว่า Dark ครับ เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับเวลาใน Netflix นี่แหละ มันคือซีรีส์ที่ส่วนตัวแล้ว น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ชอบที่สุดในชีวิตครับ ดูซ้ำทั้ง 3 ซีซั่นไปไม่รู้กี่รอบแล้วนั่นแหละ ตรงนี้ก็เลยขอเน้นซะหน่อย เพราะว่าระหว่างอย่ากลับบ้านกับ Dark เนี่ยมีความเหมือนกันมากครับ เอาจริงๆถ้าบอกว่านี่คือจักรวาลเดียวกันเชื่อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกลไกหลักการดำเนินเรื่อง สไตล์ที่ใช้มีกลิ่นอายของ Dark อย่างเต็มเปี่ยม ดูชุดของตัวละครวาลีในช่วงกลางเรื่องสิครับ เสื้อกันหนาวสีเหลืองตัวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของทีมงานเพื่อ tribute ถึงตัวละครอย่างโจนาสอย่างแน่นอนครับ ขอพูดถึงความเหมือนต่ออีกสักหน่อย ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้ซีเรียสครับ เพราะเป็นปกติที่เรื่องเรื่องนึงจะได้แรงบันดาลใจมาจากอีกเรื่อง หลายๆส่วนที่เราได้ดูใน Dark เนี่ยมันก็น่าหยิบยกมาสานต่อจริงๆ แล้วก็อย่ากลับบ้านก็ทำออกมาได้ดี เขาไม่ได้นำมาแค่ส่วนที่อยู่หน้าฉากเท่านั้น แต่เทคนิคการเล่าเรื่องการวางปมก็นำมาด้วย Dark เป็นซีรีส์ที่โดดเด่นในเรื่องนี้มากครับ ทิ้งปริศนาอย่างไรให้รู้สึกพิศวง จังหวะการเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ชวนให้เราเนี่ยนั่งดูต่อไป จบตอนแล้วก็ยังนอนไม่ได้ นี่คือเสน่ห์ของซีรีส์ลึกลับที่เราไม่ได้เจอมาสักพักแล้ว เสียดายที่เพลงประกอบเจ๋งๆเนี่ยน้อยไปหน่อย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Dark เหนือชั้นสุดๆครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ feel นี้อีกครั้งในซีรีส์ไทยต้องขอบคุณจริงๆ อีกจุดเลยก็คือถึงแม้ว่าหลายๆอย่างจะเหมือนกับ Dark มาก แต่พล็อตเรื่องหลักๆ และจุดมุ่งหมายของซีรีส์นั้นต่างกันครับ ต่างกันมากเลยแหละ มันมีความเป็นตัวของตัวเองชัดเจน ถือเป็นการผสมผสานหลากหลายแนวทั้ง horror ไซไฟและก็ดราม่ารวมกันได้อย่างลงตัว ไม่ซับซ้อนเกินไป และก็ไม่ง่ายเกินไป ใครที่ไม่คุ้นเคยแนวนี้ผมมองว่าดูได้เข้าใจไม่ยาก แม้จะมีจุดที่เหมือนว่าจะเป็น plot hole อยู่บ้างหลาย ๆ ประเด็น อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงหลังของคลิปครับ ด้าน production ต่างๆ ถือว่ายอดเยี่ยมในระดับแนวหน้าของซีรีส์ไทย ไม่ได้โชว์อะไรที่อลังการใหญ่โต แต่ผมมองว่าเนียนแทบทุกจุด บางฉากโผล่มานิดเดียวก็ยังเก็บงานได้เนียบ ไม่ปล่อยเบลอแต่อย่างใด น่าชื่นชมครับ มุมกล้องลูกเล่นต่างๆ ก็มีความเป็นสากล ด้านการแสดงผมมองว่าไม่ได้เนียนกริบ แต่ว่าตัวแกนหลักของซีรีส์อย่างวาลีโดยคุณนุ่นวรนุชและสารวัตรฟ้าของแพรพิชภา ผมมองว่าดีมากจริงๆ สรุปแบบนี้แล้วกันครับหนึ่งในซีรีส์ลึกลับของไทยที่ทำออกมาได้สมบูรณ์ที่สุด นี่คือ Dark ฉบับย่อส่วนไม่ผิดแน่นอนครับ แม้ว่าจะไม่ลึกเท่า แต่ซีรีส์ก็ถ่ายทอดความเป็น masterpiece นั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เสริมความเป็นตัวเองเข้าไป การเข้าถึงที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า นี่คือซีรีส์ลึกลับระดับเริ่มต้นที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มาดูกันครับ โอเคแหละครับ ตัวพวกเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกใหม่อะไร เพราะว่าเคยดู Dark มาก่อนนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคย มาดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันว้าว ความรู้สึกนั้นคือของจริงนะครับ อย่าให้ใครมาลบล้างความรู้สึกนี้ ว่า เอ้ย ไม่เคยดูเรื่องนั้นนะดิ ก็เลยว้าว อะไรแบบนั้นครับ การเคยดูซีรีส์เรื่องอะไรมาก่อน มันเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้ใช้เพื่อเกทับอะไรกันแต่อย่างใด และอย่ากลับบ้านก็ถ่ายทอดมันออกมาได้ดีครับ 7.5 เต็ม 10 จากหมีมูฟวี่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ ชอบนะครับ ดูเรื่องนี้แล้วไปต่อ Dark ได้เลย อันนี้ขอเชิญชวนถ้าเกิดว่าคุณติดใจ แนะนำให้ดูแบบภาษาเยอรมันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดู Dark มันดีกว่าภาคอังกฤษเยอะมากๆ และจะได้เห็น acting แท้ๆด้วยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งซีรีส์ไทยที่ห้ามพลาดครับ มาดูกันเยอะๆ ไม่มีผิดหวังแน่นอน รีวิวเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปจะขอพูดถึงประเด็นอีกเรื่องสักหน่อยก็แล้วกัน คงจะไม่สรุปแบบฉากต่อฉากแต่อย่างใดนะครับ เอาแค่ภาพรวมสำคัญสำคัญก็พอ แน่นอนครับว่าเป็นการสปอยแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูมาก่อนนะครับสำหรับ Don't Come Home อย่ากลับบ้านฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ใครที่ดูแล้วไปต่อกันเลยครับ กับคุยกันหลังดูอย่ากลับบ้านครับ มาต่อกันครับ เชื่อว่ามีไม่น้อยแหละที่ดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วก็จะเกิดอาการงงเต็กว่า เอ๊ะมันอะไรยังไงนะ สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับเรื่องราวแนวเวลาเนี่ยน่าจะสับสนได้ง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์แล้วเนี่ยก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้แบบสบายๆ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าส่วนนี้จะมีการสปอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องแบบจัดเต็ม ใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยถือว่าเราตกลงกันแล้วนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่แกนหลักของเรื่องนี้กันก่อน นั่นก็คือการเดินทางข้ามเวลานั่นเองครับ คีย์สำคัญของเรื่องราวนี้ครับ โดยการข้ามเวลาในอย่ากลับบ้านนี้มีจุดเริ่มต้นที่โรงงานไฟฟ้าที่ตัวละครพนิดาทำงานอยู่ มันเกิดความไม่เสถียรขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ และทรงกลมแห่งการย้อนเวลาก็ปรากฏขึ้น ถ้าเรียงกันตามไทม์ไลน์ การย้อนเวลาครั้งแรกจะเริ่มต้นขึ้นที่รองเท้าครับ อีกจุดของการเดินทางข้ามเวลาในเรื่องนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการย้อนกลับเพียงอย่างเดียว ไม่มีการข้ามไปอนาคตเลย เอาแค่ในด้าน physical แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าบางฉากนั้นจะมีการทับซ้อนกันของช่วงเวลาอยู่ อย่างการที่วาลีในปี 2567 เห็นมินใส่หน้ากากวิ่งไปวิ่งมานั่นแหละครับ ตรงส่วนนี้จะเห็นว่าเป็นฝั่งของอนาคตฝ่ายเดียวที่สามารถมองเห็นได้ และเวลาของทางอดีตปัจจุบันก็จะดำเนินไปพร้อมๆกัน ไม่สามารถเลือกจุดตกของเวลาได้ จะเป็นหลักการเดียวกันกับเรื่อง Dark ครับ สมมตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 เดือน 8 ครับ ปี 2567 เวลา 10 นาฬิกา เมื่อเข้าสู่กลไกย้อนเวลาก็จะกลับไปอย่างวันที่ 10 เดือน 8 ปี 2537 10 นาฬิกาเช่นเดียวกัน ทั้ง2เส้นเวลาจะขนานไปเรื่อยๆ ทั้งแบบนี้ตลอดครับ สังเกตนะครับว่า 33 คือจำนวนปีที่ใช้ข้ามเวลาของอย่ากลับบ้าน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรารู้เป็นแค่ที่มาแล้วก็กฎเกณฑ์ของการเดินทางข้ามเวลาในเรื่องนี้เพียงคร่าวๆเท่านั้นครับ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เรื่องราวของซีรีส์กำลังดำเนินอยู่เนี่ยเราเห็นแค่นี้ครับ ต่อมาก็คือไทม์ไลน์ครับ ทีนี้เนี่ยเรามาไล่ไทม์ไลน์กันแบบคร่าวๆเลยนะครับ แบบพอสังเขปของซีรีส์เรื่องนี้ ขอแยกเป็นตามตัวละครนะครับ ไม่งั้นจะงง โดย 2 ตัวละครที่เป็นแกนหลักก็คือพนิดาและก็วาลีของคุณนุ่นวรนุชนะครับ ขอเริ่มที่ฝั่งของพนิดากันก่อนครับ ตัวละครนี้เนี่ยไม่มีการข้ามเวลาเลย ดังนั้นจะเรียงตามวันที่ปกติ ในปี 2534 ณ จารึกอนันต์ครับ บ้านที่ตกทอดมาชั่วอายุคนจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ตอนนี้เนี่ยมีครอบครัวพ่อแม่ลูกสามีที่เป็นวิศวกรหญิง และก็ลูกสาวที่ชื่อว่าวาลี พนิดานั้นค้นพบความผิดปกติในโรงงานไฟฟ้า และการทดลองครั้งที่ 36 มีทรงกลมปริศนาปรากฏขึ้นครั้งแรกพร้อมกับรองเท้าส้นสูงตกลงมา เกิดความขัดแย้งไม่เข้าใจกันในครอบครัวนำไปสู่การสูญเสียชีวิตของสองพ่อลูก พนิดาเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ หลังการสูญเสียวิศวกรตรอมใจจนคิดสั้น ทว่าทรงกลมปริศนานั้นเกิดขึ้นอีกครั้งครับ รองเท้าส้นสูงของเธอหลุดหายเข้าไป นั่นทำให้พนิดาเข้าใจเรื่องการเดินทางข้ามเวลา และเริ่มใช้แผนการสร้างเครื่องควบคุมทันที ต่อมาในปี 2535 ครับ เครื่องควบคุมนั้นอยู่ในจุดที่ใช้งานได้ เธอเริ่มทดลองด้วยการตั้งพิกัด 14 มีนาคม 2534 วันแห่งการสูญเสีย แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นไม่ใช่วาลี แต่กลับเป็นเด็กหญิงที่เธอไม่รู้จัก คนคนนั้นก็คือมินตราครับ ผู้ที่มาจากอนาคตในอีก 33 ปีข้างหน้า แม้จะไม่ใช่คนที่ต้องการ แต่พนิดาก็ตัดสินใจดูแลมินตราไว้ปิดบังความจริงจากคนอื่น ตัวเด็กหญิงเองก็ไม่เข้าใจว่าตนเองนั้นเดินทางข้ามเวลามาซะแล้ว ด้วยความคิดถึงลูกสาวที่แท้จริง พนิดาจึงตัดสินใจเปิดเครื่องข้ามเวลาอีกครั้ง คราวนี้สิ่งที่ตามมาคือหญิงสาวแปลกหน้าที่เธอไม่เคยเห็น แต่หญิงสาวคนนั้นกลับเรียกเธอว่าแม่ พนิดาปฏิเสธคำพูดของหญิงสาวแปลกหน้า โดยเธอไม่รู้ตัวเลยว่านั่นคือตัวตนเดียวกับเด็กหญิงที่ออกมาเมื่อคราวก่อน หญิงสาวแปลกหน้าอ้างตัวว่าเป็นแม่ของเด็กหญิงที่ข้ามเวลามาก่อนหน้า และต้องการจะทวงคืน แต่พนิดานั้นไม่ยอม เหตุการณ์บานปลายกลายเป็นการต่อสู้ นาทีคนดูแลบ้านถูกแทงเข้าที่ตา หญิงแปลกหน้าถูกพนิดาฆ่าโดยการผลักตกลงจากชั้นสูงของบ้าน มินตราเด็กหญิงจากอนาคตเกิดสูญเสียความทรงจำกระทันหัน พนิดาใช้โอกาสนี้เปลี่ยนชื่อเธอใหม่เป็นวาลี เหมือนกับลูกสาวของเธอที่จากไปแล้ว พร้อมกับสวมตัวตนให้อีกด้วย ทั้งคู่ย้ายออกจากบ้านจารึกอนันต์ฝังเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาไว้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เด็กหญิงถูกเลี้ยงดูมาแบบลูกแท้ๆของพนิดา เวลาผ่านไปนับ10 ปี ตรงส่วนนี้เนี่ยไม่แน่ใจเรื่องเวลานะครับ แต่จากเบาะแสน่าจะอยู่ราวๆปี 2561 เด็กหญิงวาลีในตอนนี้เติบโตจากเด็กหญิงเป็นหญิงสาว และก็ใช่ครับพนิดาจำหน้าของวาลีได้แล้ว นี่คือคนที่เธอฆ่าตายกับมือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่วาลีพูดในอดีตนั้นเป็นความจริง เธอจมกับความรู้สึกผิดจนสุดท้ายเธอก็ป่วยและก็ตายลง ก่อนตายเธอได้บอกกับวาลีเอาไว้ว่า อย่ากลับบ้าน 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 และนั่นก็กลายเป็นชื่อเรื่องนั่นเองครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นในฝั่งของวาลีกันบ้างครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะซับซ้อนนิดนึง เพราะว่าคราวนี้เนี่ยไม่ได้เรียงตามวันละ แต่เรียงตามเหตุการณ์แทน อายุ0 ขวบนะครับ ปี 2562 น่าจะเป็นปีที่เธอเกิดมาครับ โดยชื่อแรกของเธอก็คือมินตา ลูกสาวของวาลี และก็ยุทธชัย อายุ 5 ขวบ ปี 2567 ครอบครัวมีปัญหาถึงขั้นลงไม้ลงมือ วาลีจึงพามินตราหนีออกมากลับไปอย่างบ้านจารึกอนันต์ ต่อมาปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับมินตา เธอเห็นเงาน่ากลัวปริศนา และปรากฏการณ์ประหลาดที่ทำให้เธอนั้นต้องเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้า เด็กหญิงนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าได้เดินทางข้ามเวลากลับมาอย่างปี 2535 เธอไม่ได้พบกับวาลีผู้เป็นแม่ แต่กลับเป็นพนิดาที่ตัดสินใจเลี้ยงดูเธอ มินตาได้พบกับวาลีครั้ง ทว่าผู้เป็นแม่นั้นกลับถูกพนิดาฆ่าตาย การสูญเสียครั้งนี้สร้างบาดแผลในจิตใจจนทำให้ความทรงจำถูกปิดกั้น มินตาสูญเสียความทรงจำตลอดช่วงชีวิต 5 ปีที่ผ่านมา เด็กหญิงถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวาลี และย้ายออกจากบ้านจารึกอนันต์ เธอเติบโตมาในฐานะของลูกสาวพนิดา ผ่านไป 26 ปีตอนนี้เธออายุ 31 ครับประมาณปี 2561 วาลีเติบโตขึ้นเป็นนักข่าวสาวเธอพบรักเข้ากับยุทธชัยและได้แต่งงานกันแม่ของเธอที่ป่วยหนักเสียชีวิตลงก่อนตายพูดปริศนาว่าอย่ากลับบ้าน เมื่ออายุ 32 ครับปี 2562 วาลีได้ให้กำเนิดลูกสาวที่เกิดระหว่างเธอและยุทธชัยโดยเด็กถูกตั้งชื่อว่ามินตรา ในระหว่างนั้นจนถึงปี 2567 อายุ 38 ปีครับปี 2567 ตั้งแต่แต่งงานกันวาลีมีปัญหาอย่างหนักกับสามีตัวเองมาตลอดจนถึงคราวทนไม่ไหวเธอตัดสินใจพาลูกสาวกลับไปยังบ้านเก่าที่พังงาเกิดปรากฏการณ์ประหลาดวาลีพบเข้ากับเด็กหญิงใส่หน้ากากและลูกสาวของเธอหายตัวไปปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเธอถูกดูดเข้ามาในตู้เสื้อผ้าและย้อนเวลากลับไปอย่างปี 2535 อายุ 38 ปีเช่นเดิมแต่ว่าเป็นปี 2535 ครับวาลีได้พบเข้ากับผู้เป็นแม่อีกครั้งเธอไม่เข้าใจเรื่องการข้ามเวลาทั้งหมดแต่ก็เดาได้ว่ามินตานั้นอยู่ที่นี่แต่ว่าพนิดากลับปฏิเสธในสิ่งที่เธอพูดและพยายามกักขังเธอไว้โดยให้นาทีเป็นคนเฝ้าเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นลงไม้ลงมือและเธอก็ถูกฆ่าโดยคนที่เลี้ยงดูเธอมานั่นเองวาลีกลายเป็นวิญญาณณบ้านจารึกอนันต์เธอได้แต่เฝ้ามองดูผู้เป็นแม่พาลูกสาวของเธอย้ายออกไปโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยผ่านไป33ปีอายุทางวิญญาณตอนนี้71แล้วนะครับผีวาลีได้พบเข้ากับตัวเองในวัย38ลูกสาวในวัย5ขวบอีกครั้งเธอพยายามไล่ให้พวกเขาออกไปจากที่นี่ห้ามเข้ามาแต่ว่าผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามซ้ำร้ายผีวาลีนั้นยังมีส่วนที่ทำให้มินตราเข้าไปอยู่ในจุดข้ามเวลาหรือจริงๆก็คือตัวเองนั่นแหละครับณตู้เสื้อผ้าอีกด้วย นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดตามความเข้าใจของพวกเราที่มีต่ออย่ากลับบ้านเรื่องนี้ครับเชื่อว่าใครที่ดูรู้เรื่องมาก่อนเนี่ยมาฟังพวกเราพูดก็จะงงแน่นอน <laughs> เราเล่นนะครับเอาเป็นว่านี่ก็คืออธิบายแบบง่ายๆเลยครับก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละล้างมือไปนานตั้งแต่ Dark ก็ไม่ได้คิดอะไรแนวนี้เลยครับทีนี้ผมเชื่อว่าจะมีคำถามว่าเอ๊ะ วาลีคือมินมินคือวาลีแล้วพวกเขาคือคนคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอคำตอบก็คือใช่แล้วก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่ว่าเราจะตีความว่าคนคนเดียวกันนั้นหมายความว่าอย่างไรทั้งคู่เนี่ยเป็นแม่ลูกกันจริงๆมีตัวตนแยกเป็น2ในช่วงเวลาเดียวกันจริงๆแต่เส้นทางของสองคนนี้หมุนเป็นเกลียวเข้าหากันตรงนี้เป็นสิ่งที่ดูจะขัดสามัญสำนึกนิดนึงนะครับหากเราพยายามวิ่งหาคำตอบเนี่ยก็จะงงทันทีเลยแต่ว่าตรรกะนี้เนี่ยเราต้องคิดแบบหนังย้อนเวลาครับซึ่งหนังแนวนี้เนี่ยจะมีสาเหตุที่ดูจะกำปั้นทุบดินหน่อยว่าพาราดอกหรือว่าความย้อนแย้งทางตรรกะที่จะมาลบล้างความเป็นเหตุเป็นผลหนังข้ามเวลาแทบทุกเรื่องจะนำเสนอเหตุการณ์ที่เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมซึ่งวงกลมนี้เนี่ยจะเป็นวงกลมสมบูรณ์ครับโอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่วงกลมแต่เป็นรูปทรงอื่นแต่มันจะต้องเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ครับไม่มีจุดเริ่มต้นหรือที่เราเรียกกันว่าลูปนั่นแหละอย่ากลับบ้านเนี่ยแสดงลูปนี้ให้เราเห็นครับเกิดมาเป็นมินตาครับเปลี่ยนชื่อเป็นวาลีแล้วก็ให้กำเนิดมินตาอีกครั้งหนึ่งที่จะเปลี่ยนเป็นวาลีอีกครั้งหนึ่งนี่คือวังวนของสองคนนี้ซึ่งข้อมูลในซีรีส์เนี่ยก็ไม่มีเฉลยจุดเริ่มต้นถ้าจะให้เดาก็บอกว่า ไม่ค่อยอยากจะเดาเท่าไหร่ครับเพราะข้อมูลที่ดูเนี่ยมันก็น้อยเกินไปแรงจูงใจของตัวละครในการย้อนเวลาก็ไม่ชัดเจนนักแต่ถ้าจะให้เดาจริงๆเลยรากของเรื่องก็คงเป็นตัวพนิดานี่แหละครับเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็อยู่ในที่ที่เป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่อย่างโรงไฟฟ้าครับลองจินตนาการถึงครั้งแรกที่มีการข้ามเวลาเกิดขึ้นครับตัวของคราวเดียพนิดานะครับหลังจากที่สูญเสียลูกสาวไปเนี่ยคงจะเศร้าเสียใจมากๆครับแล้วก็อาจจะใช้ความรู้ที่มีและความบังเอิญอีกหน่อยครับเข้าไปเจอกับวิธีการข้ามเวลาตรงจุดนี้เนี่ยผมเดานะครับว่าอาจจะไม่ได้ทำสำเร็จภายใน1ปีแบบที่เราได้ดูกันในซีรีส์นะครับเธออาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตมุ่งมั่นนับหลายสิบปีจนแก่จนเฒ่าเลยก็ได้จนในที่สุดพนิดาก็ให้กำเนิดสสารมืดข้ามเวลาได้สำเร็จและด้วยความตั้งใจบางอย่างหรือเธออาจจะไม่ได้ควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์นะครับเธอไม่สามารถจะสร้างเครื่องที่จะเปลี่ยนสสารเป็นพายุหมุนแบบเดียวกับที่พนิดาในซีรีส์ที่เราได้ดูเนี่ยทำได้สสารมืดนี้ก็เลยปรากฏไปตามช่วงเวลาในชีวิตของเธออย่างไร้การควบคุม และช่วงเวลาที่มันไปโผล่เยอะที่สุดก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้กับเวลาในปี 2534 ที่เธอนั้นสูญเสียลูกและสามีไปนั่นแหละพนิดาในเวลานั้นนะครับพบมันเข้าโดยบังเอิญแบบที่เราเห็นในซีรีส์เลยและเหตุการณ์ก็จะเป็นไปตามที่เราได้ดูนั่นแหละครับนั่นคือการเกิดลูปโดยไม่ได้ตั้งใจครับนี่เป็นคำอธิบายฉบับของพวกเราที่เข้าเขาหน่อยแต่ก็ต้องบอกว่ามโนล้วนๆนะครับใครมีไอเดียที่ work กว่าก็สามารถพิมพ์ได้นะครับเริ่มปวดหัวแล้วขอข้ามไปที่ประเด็นสำคัญอีกอย่างเลยก็คือ วาลีนั้นไม่ใช่ลูกยุทธชัยแล้วเธอโคลนนิ่งตัวเองเหรอเป็นประเด็นที่น่าสนใจซึ่งผมก็รู้สึกสงสัยนิดหน่อยครับเพราะหนังเนี่ยหยอดมาว่าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกผมคำพูดนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงวาลีมีชู้หรือเปล่าหรือจู่ๆเธอตั้งท้องเองอย่างเป็นปริศนาเหนือธรรมชาติผมว่าไม่ใช่ทั้งสองแบบครับในความคิดของพวกเราเนี่ยเธอไม่ได้จู่ๆท้องเองอย่างแน่นอนแต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะมีจุดโหว่ว่าทำไมเธอไม่ท้องไปตั้งนานแล้วต้องรอเป็น10ปีกว่าจะท้องต้องรอแต่งงานก่อนเหรอไม่น่าจะใช่ครับมินตาเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดมาด้วยวิธีการปกตินั่นแหละก็คือพ่อแม่มีซัมติงกันมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นจริงๆแต่ที่ยุทธชัยนะครับบอกว่ามินตาไม่ใช่ลูกตัวเองนั่นอาจจะมาได้หลายทิศทางครับตัวอย่างเช่นเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ยุทธชัยนั้นแน่ใจว่าไม่ใช่ลูกเช่นอะไรได้บ้างล่ะก็คือการตรวจ DNA มาแล้วไม่ตรงครับหรือว่ารู้ตัวว่าเป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้แต่เมียท้องซะงั้นซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ DNA มากกว่าครับไม่งั้นยังไงก็ท้องไม่ได้นะเป็นหมันนะแต่ยังไงก็ตามครับสรุปแล้วคือยุทธชัยเนี่ยแน่ใจว่ามินตาเนี่ยไม่ใช่ลูกครับซึ่งพวกเราก็มี2ทฤษฎีที่จะยกมาประกอบให้ฟังอย่างแรกก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างวาลีและสามีก็คือการที่ไม่พบ DNA ของพ่อในตัวเด็ก ทำให้เกิดการทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ และนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้วาลีต้องกลับไปที่บ้านเพื่อเข้าสู่ลูปอีกครั้ง ประเด็นก็คือท้องกับพ่อแต่ไม่มี DNA พ่อ มันจะผิดมนุษย์ไปหรือเปล่า ใช่ครับ แต่ก็ต้องขอยกแนวคิดแบบกำปั้นทุบดินเช่นเดิมครับ This is paradox ความย้อนแย้งที่เป็นไปไม่ได้ในแนวตรรกะ วาลีนั้นอาจจะถูกดึงมาจากโลกอื่น หรือมิติอื่นก็ได้ครับ เธอไม่มีตัวตนในจักรวาลนี้ตั้งแต่แรก DNA ของเธอนั้นปฏิเสธ DNA อื่นๆ แม้จะมีการปฏิสนธิก็ตาม มันค่อนข้างจะคลุมเครือครับ แต่ค่อนข้างแน่ใจว่าเธอไม่ได้ท้องเองหรือว่าแยกร่างออกมาแน่นอนครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือผีวาลีทำไมถึงเป็นสภาพแบบนั้น จากหญิงสาวที่หน้าตาสะสวยทำไมถึงกลายเป็นวิญญาณที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวได้ ผมคิดว่าถ้าคุณฟังเรื่องผีมาเยอะพอเนี่ยก็น่าจะเชื่อมโยงเป็นเหตุเป็นผลของตัวเองได้แน่นอนครับ เรื่องผีในไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ใครในโลกอยู่แล้ว แต่จะขอยกแนวคิดมาจากซีรีส์ The Haunting Bly Manor ของ Mike Flanagan ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้อานิสงส์มาเยอะเหมือนกัน พอๆกับ Dark เลย ซึ่งเรื่องราวของ Bly Manor เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ตายลงภายในขอบเขตพิเศษในบางกรณีนะครับ อย่างเช่น บ้านที่มีความเก่าแก่อย่างบ้านจารึกนิรันดร์วิญญาณของพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถไปไหนได้ ต้องวนเวียนติดอยู่กับความรู้สึกนี้ไปตลอด เวลาผ่านไปนานๆ ดวงวิญญาณเหล่านี้ก็จะเริ่มหลงลืมตัวตน ความทรงจำที่ว่าตัวเองเป็นใคร เริ่มที่จะเลือนลาง หรือว่าเพียงแค่เหตุการณ์ก่อนตาย และสิ่งที่ฝังใจอยู่เท่านั้น สิ่งนี้ก็แปรเปลี่ยนรูปลักษณ์ของพวกเขาด้วย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมวาลีถึงกลายเป็นผีที่โดนไฟไหม้ เพราะนั่นคือสภาพที่เธอตาย ความรู้สึกที่รับรู้ก่อนสิ้นใจ และความคะนึงหานั้นมีเพียงแค่ลูกสาว นี่ก็ตอบได้อีกว่าทำไมมีแค่มินตราลูกของเธอเท่านั้นที่เห็น แม้แต่ตัวเธอเองในอดีตนั้นก็ยังไม่เห็นเลย เพราะวิญญาณดวงนี้โหยหามินตราครับไม่ใช่วาลี นี่ก็คือทั้งหมดที่พวกเราอยากจะพูดเกี่ยวกับซีรีส์ไทยเรื่องนี้ครับ ตอนดูจบไม่เท่าไหร่ แต่พอพูดถึงเนี่ยก็สนุกเลยแหละครับ แต่ยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่คิดตามแล้วมันก็สนุกดี ย้ำอีกครั้งนะครับว่าหลาย ๆ ส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่ความถูกต้องจาก Official คิดเอาสนุกครับตามประสาหนังจบคนไม่จบ แล้วก็พวกเราที่ชอบดูหนังแนวย้อนเวลานั่นแหละ หากใครมีทฤษฎีเจ๋งๆ มาแบ่งปันกันที่คอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ